หนึ่งในความรักที่จะทำให้อีมานของเรานั้นสมบูรณ์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไปบอกว่ามันอะฮับบะลิลลาห์วะอับกอลิลลาห์วะอาตอลิลลาห์วะมะนะอะลิลลาห์ฟะกอดิสตักมะละอีมาน รักกันเพื่ออัลลอฮ์ให้กันเพื่ออัลลอฮ์ห้ามกันเพื่ออัลลอฮ์โกรธกันเพื่ออัลลอฮ์นั้น แน่นอนมันจะทำให้อีมานของคนนั้นสมบูรณ์ เมื่อเราเห็นพี่น้องของเรากระทำผิด เมื่อเราเห็นพี่น้องของเราหลงผิด เราจะต้องตักเตือนเขาในรูปแบบที่ถูกต้องอย่างลับๆ แต่คนที่บอกว่าฉันรักพี่น้องแล้วก็ไปประจานเขา เอาเขาไปเยาะเย้ยต่อหน้าคนอื่นอันนี้ไม่ใช่ความรักที่ถูกต้อง ความรักที่ถูกต้องคือการจะต้องตักเตือนกันในรูปแบบที่ถูกต้องด้วย ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่เคยประจานใคร ใครก็แล้วแต่ที่กระทำผิด ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะตักเตือนเขาอย่างลับๆจะบอกเขาจะจับมือเขา จะขอดุอาให้เขา ฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านและศรัทธาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลาย นี่คือวิถีชีวิตของบรรดาผู้ศรัทธาหากว่าคนคนหนึ่งคนใดก็แล้วแต่ที่เขาอ้างว่าเขานั้น รักพี่น้องของเขาเพื่ออัลลอฮ์ เราก็จะต้องปฏิบัติตามในสิ่งที่ท่านนบี กล่าวเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของการตักเตือนรูปแบบของการบอกกล่าวในสิ่งที่เป็นความดีต่างๆมากมายนะครับบอกให้เขาได้ปฏิบัติในสิ่งที่เป็นความดีแล้วก็หักห้ามเขา นะครับเมื่อเขากระทำในสิ่งที่เป็นความผิดตักเตือนเขาอย่างลับๆอย่าไปประจานเขาอย่าไปต่อว่าเขาต่อหน้าคนอื่น